สวัสดีครับมื้อนี้ก็มา รีวิวตู้ ประกอบขนาด 3x6 นะครับ นี่ ใบนี้สีเทานะครับ สีเทา ด้านในก็สีขาวปกตินะครับ นี่ระบบไฟนะครับ มีตรงระเบียงตรงนี้1หลอดนะครับ ด้านในนะฮะก็มี2หลอดนะครับ กระเบื้องนะครับ ด้านในก็จะเป็นขนาด 60x60 นะ กระเบื้องเซรามิกนะครับ กระเบื้องแท้นะครับ ด้านนอกก็จะเป็นขนาด 40x40 นะครับ เป็นกระเบื้องเซรามิกแท้นะ นี่ ด้านข้างฝั่งนี้ก็จะมีหน้าต่างบาน เลื่อนนะฮะบานเลื่อน2ชุดนะครับนะแต่ฝั่งนู้นจะเป็นบานฟิกนะฮะแล้วก็ด้านหลังจะมีบานกระทุ้ง แบบ คลาสสิก1บานนะครับ มีผู้ใดสนใจนำไปใช้งานนะครับ เข้ามาเบิ่งได้นะครับ ตอนนี้เสร็จ เรียบร้อยนะครับ เป็นทางการแล้วนะครับ ผู้ใดสนใจเข้ามาดูผลงานจริงได้ที่พัทยานะ อยู่ถนน36ฝั่งขาเข้าระยอง อยู่เยื้องกับสนามพีระเซอร์กิตนะครับ ของแท้นะครับ มีของแน่นอนนะฮะ ถ้ามานี่ มีของให้ชมแน่นอนนะครับ เพราะว่าของเรามันของจริงไงของจริงนะครับของจริง แล้วก็ผมเป็นคน ผลิตเองนะครับ ถ้าเจอผมโดยตรงก็ เรื่องอย่างอื่นก็คุยกันได้หมดนะฮะ ผมคนง่ายๆนะครับ ง่ายๆจังใดก็ฝากติดตามผลงาน นำด้วยครับผม โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับผม ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับนี่ครับลานผลิต ให้ดูกันชัดๆนะครับ นี่ ลานผลิตนะฮะ ชัดเจนนะครับ ชัดเจน โอเคครับผม ขอบคุณ ทุกๆ การติดตาม ขอบคุณทุก คนทุกท่านที่รับชมรับฟังนะฮะ